มี ชายหนุ่มคนหนึ่ง เล่าว่าเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยขณะที่กำลัง วิ่ง บนชานชาลา รถไฟฟ้า เพื่อจะได้ขึ้นรถไฟฟ้าให้ทัน จู่ๆนะเขาก็ เห็นปรากฏการณ์อย่างที่แปลก ก็คือ ร่างกายเนี่ยเขาวิ่ง แต่ว่าผมไม่ได้วิ่งด้วยนะอันนี้คำพูดของเขานะ ร่างกาย วิ่งนะแต่ผมไม่ได้วิ่งด้วย ร่างกายเหนื่อยนะ แต่ผมไม่ได้เหนื่อยด้วย นี่ก็แปลกใจมากนะ มันเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยพบมาก่อน ตอนหลังเขาก็เล่าให้ อาจารย์คนหนึ่งนะที่เขาเคารพนับถือ นั่นถึงเหตุการณ์เนี่ย อาจารย์ก็เลยแนะนำให้เขาลองไป ฝึกเจริญสติทำความรู้สึกตัว แนวหลวงพ่อเทียน และนั่นเป็นเหตุให้เขาได้รู้จักความรู้สึกตัวนะ แล้วก็คงจะพบคำตอบว่าทำไมนะ ตอนนั้นเนี่ย ร่างกายวิ่งนะแต่ว่า เขาไม่ได้รู้สึกว่าวิ่งด้วย หรือว่าร่างกายเหนื่อยนะแต่ว่า เขาไม่ได้เหนื่อยด้วย ความรู้สึกตัวทำให้เขาเห็นว่าเนี่ยทำให้เขารู้ว่าอ๋อ ร่างกายมันวิ่งนะแต่ว่า ผู้วิ่งไม่มี ร่างกายเหนื่อยนะแต่ว่าผู้เหนื่อยนี่มันไม่มี แล้วเขาก็ได้พบในเวลาต่อมาว่าความรู้สึกตัวเนี่ยนะมันมัน ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลง นะในตัวเขาหลายอย่าง อย่างแรกคือว่าความรู้สึกตัวมันสอนให้เขาเห็น เห็นความโกรธ เห็นว่า เขาเป็นคนที่เจ้าอารมณ์มักโกรธ แล้วพอโกรธทีไรเนี่ยแล้วแสดงอาการออกไปเนี่ยไม่ว่าด้วยคำพูดหรือการกระทำ ก็จะเกิดความรู้สึกผิดตามมา ก็เลยเห็นทั้งความโกรธและความ เศร้า ความเสียใจ เคียงคู่กัน แต่ว่าพอเห็นบ่อยๆนะ ไอ้อารมณ์เหล่านี้มันก็ รบกวนเขาน้อยลง แล้วเขายังบอกว่าเนี่ยความรู้สึกตัวมันยังสอนให้เขาเห็น นะว่าเขาเป็นคนที่ ไม่ให้อภัยตัวเอง เป็นคนที่ชอบบ่นกลด่า โบยตีตัวเอง เวลา ทำผิดทำพลาด พลาดทีไรก็ก็ โกรธนะ ต่อว่าตัวเองแล้วก็ไม่ยอมให้อภัยเลย แต่วันหนึ่งเนี่ยนะ จากที่เขาปฏิบัติอยู่นะ ทำความรู้สึกตัวอยู่ ก็เห็นเหตุการณ์ที่เขาเคยทำผิดทำพลาด โผล่ขึ้นมาเป็นฉากๆเลยทีละฉากทีละฉากทีละฉาก แล้วเขาก็ดูมัน นะ เหตุการณ์แต่ละอย่างมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไป แล้วก็ดูมันเฉยๆ แล้วก็พบว่า ไอ้ความรู้สึกผิดเหล่านั้นเนี่ย ที่มันเคยรบกวน รังควานจิตใจเขาเนี่ย นับแต่นั้นมาก็ลดน้อยถอยลง แล้วก็เลือนหายไป เราก็พบว่าเนี่ย ความรู้สึกตัวนี่มันทำให้เขามีอิสระมากขึ้น แต่ก่อนเนี่ยนะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาบงการชีวิตเขา เช่นความโกรธความรู้สึกผิด แต่ว่า พอทำความรู้สึกตัวอยู่บ่อยๆ ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เข้ามาบงการชีวิตเขาน้อยลง และที่เคยมาบ่อยๆก็เลือนหายไป และที่เคยมีพลังอำนาจเหนือเขาก็ค่อยแผ่วลง รวมทั้งความอยากด้วย แต่ก่อนนี่อยากได้โน่นอยากได้นี่อยากจะ มีอยากจะเป็นสารพัด แต่ความรู้สึกตัวมันทำให้ความอยากเหล่านี้ไม่ค่อยลดลงลดลง มาบงการชีวิตเขาน้อยลง และทำให้เขา พบว่าเนี่ย ชีวิตนี้กลับมาเป็นของเขาอีกครั้งหนึ่ง ชีวิตนี้กลับมาเป็นของผมอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้เป็นคำพูดของเขา ว่าแต่ก่อนเนี่ย ชีวิตเขาก็ถูก สิ่งต่างๆบงการควบคุม เช่นพอโกรธนี่ก็ อาละวาดออกไป ตามหน้าความโกรธ เวลาเศร้าก็ทำให้หงอยเหงาซึม หรือว่า เวลาอยากอะไรขึ้นมาก็กระตุ้นให้เขา ดิ้นรนแสวงหา แล้วก็เหนื่อย เวลา นึกถึงเหตุการณ์ในอดีตก็ทำให้เขารู้สึกผิด รู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดีกับตัวเอง แต่ทั้งหมดนี้มันก็ลดน้อยถอยลงไปมากนะเพราะว่า ความรู้สึกตัวนะ มันทำให้สิ่งเหล่านี้มัน มามีอิทธิพลบงการชีวิตเขา ได้น้อยลง หรือไม่ได้เลยนะ ในบางเรื่อง ก็เลย รู้สึกว่าเนี่ยชีวิตที่กลับมาเป็นของเขา รู้สึกว่า มันเป็นความรู้สึกอิสระนะ เป็นความอิสระ อิสระจาก สิ่งที่มาบงการครอบงำชีวิตจิตใจเขา ประสบการณ์ที่เขาเล่ามันก็น่าสนใจนะ มันทำให้เห็นเลยนะว่าความรู้สึกตัวนี่มันมีอานุภาพมาก จากที่เขาเล่าเนี่ยนะความรู้สึกตัวนี่มันไม่ใช่เป็น สิ่งลี้ลับนะ มันก็มีอยู่ในตัวเขาอยู่แล้ว เหตุการณ์ที่เขาเล่าเนี่ยที่กำลังวิ่งเนี่ย บนชานชาลาเพื่อที่จะขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ย ตอนนั้นเขายังไม่ได้ เข้าคอร์สไม่ได้เข้ากรรมฐานเลย แต่ว่าการที่เห็น ร่างกายมันวิ่งนะ แต่ตัวเองไม่ได้วิ่งเนี่ย หรือว่ามันไม่มีมันไม่มีผู้วิ่งเนี่ย อันนี้มันเป็นเพราะความรู้สึกตัว แท้ๆเลยนะ ความรู้สึกตัวหรือว่าเมื่อใดก็ตามที่เรา มีสติขึ้นมาเนี่ย มันไม่มี มันก็เห็นแต่ กาย ที่เคลื่อนนะ แต่ว่ามันไม่มีกูเป็นผู้ทำ มันมีเวทนาเกิดขึ้นนะแต่ว่า เช่นความเหนื่อยนะแต่ว่าไม่มีผู้เหนื่อย เพราะในเวลานั้นเนี่ยมันไม่มีการปรุงตัวกูขึ้นมา เป็นนั่นเป็นนี่ มีความรู้สึกตัวเมื่อไหร่นะตัวกูมันก็หายไป เพราะว่าตัวกูมันเกิดจากการปรุงแต่ง ด้วยความหลง หลงเมื่อไหร่นะตัวกูก็โผล่ขึ้นมาทันที แต่พอรู้สึกตัวนะตัวกูก็หาย มันมีแต่รูปกับนามมันมีแต่กายกับใจ เดินก็รูป เดิน เป็นการกระทำของรูป นะไม่ใช่เป็น กู หรือมีกูผู้เดินนะ อันนี้มันเป็นประสบการณ์ที่ เกิดขึ้นโดยที่ยังไม่ได้ เข้าคอร์สไม่ได้ปฏิบัติเลย แต่ความรู้สึกตัวที่มันเกิดขึ้นมาชั่วขณะมันก็ทำให้เขาได้เห็น หรือได้ประสบกับ เหตุการณ์ ที่ว่า ซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะทำให้ชักนำให้เขานำไปสู่การปฏิบัติ ทำความรู้สึกตัวในการเจริญสติมากขึ้น และเมื่อเขาปฏิบัติเนี่ยนะ ทำความรู้สึกตัวมากขึ้นก็ทำให้เขาเห็น อะไรหลายอย่าง หรือที่ใช้คำว่าสอนนะความรู้สึกตัวสอน นะให้ผมเห็น ความโกรธ สอนให้ผมเห็นความรู้สึกผิด ให้สอนให้เห็นว่าเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ยอมให้อภัยตัวเอง แค่ สอนเท่านี้ก็มีค่าแล้วนะเพราะว่าคนจำนวนมากเนี่ย โกรธก็ไม่รู้ว่าโกรธนะเศร้าก็ไม่รู้ว่าเศร้า นะ เวลารู้สึกรู้สึกผิดนะก็ ไม่รู้ตัว แต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะไม่ใช่แค่สอนให้เห็นว่า เป็นคนที่ชอบโกรธเจ้าอารมณ์หรือเป็นคนที่ชอบ โบยตีตัวเองไม่ให้อภัยตัวเอง มันพาก็ไปไกลกว่านั้นนะ ทำให้เป็นอิสระจากอารมณ์เหล่านั้น ไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะ ไม่ใช่ว่ามันกบดาน การปฏิบัตินะสำหรับ หลายคนเนี่ย เวลาปฏิบัติก็มุ่ง อยากจะให้ มีความสงบ ไม่อยากให้อารมณ์ต่างๆโผล่ขึ้นมารบกวนจิตใจเพราะจะทำให้ไม่สงบ แต่ว่าความสงบ ที่ปรารถนา อย่างนี้เนี่ยนะ มันก็ไม่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลง ในจิตใจตัวเองเท่าไหร่ หรือไม่มากเท่าการที่ ยอมให้มันเกิดขึ้น แล้วก็ดูมัน ดูมันด้วยความรู้สึกตัวดูมัน โดยอาศัยสติ แล้วพอมีความรู้สึกตัวหรือพอมีสตินะ อารมณ์พวกนี้นี่มัน กลับกลายมาสอนนะ สอน ให้เราได้เห็น เห็นถึงความไม่เที่ยงของมัน เห็นว่ามันมาแล้วก็ไป หรือเห็นว่าเนี่ย มันทำอะไรเราไม่ได้ ถ้าเราแค่ เห็นหรือว่าดูมันอยู่แบบที่เรียกว่าเดี๋ยวที่ครูบาอาจารย์เรียกว่ารู้ซื่อๆไม่ใช่ว่ามันเกิดขึ้นที่ไรแล้วมันจะจะ ลากลู่ถูกัง ชีวิตจิตใจเราไปได้ มันไม่ใช่อย่างนั้น ถ้ามีความรู้สึกตัวนี่ก็เห็นมัน อย่างที่หลวงพ่อคำเขียนว่าเนี่ยเห็นไม่เข้าไปเป็น ไอ้ที่ทุกข์เนี่ย หรือไปอยู่ในอำนาจของมันเนี่ย ก็เพราะเข้าไปเป็นนะ เป็นผู้โกรธเป็นผู้เศร้า นะ เป็นผู้เครียด ก็ไปเป็นเมื่อไหร่นี่มันก็ มีอำนาจเหนือเราทันที เผาลนจิตใจ หรือว่ากดทวงหน่วงทับใจให้หนักอึ้ง หรือบางทีกรีดแทงใจ แต่พอ มันทำความรู้สึกตัวนะ มันเกิดขึ้นก็ ก็ดูมัน มันก็จะ มีอำนาจเหนือจิตใจเราน้อยลง แถมกลับกลายเป็นครูเลยนะสอนให้เห็นเลยนะว่าที่มันมีอำนาจเหนือเราได้เพราะ ก็ไปเป็นมัน ก็ไปยึดมัน หรือแม้กระทั่งไปผลักไสมันนะ หลายคนที่ปฏิบัติเพื่อจะเอาความสงบเนี่ย พอมีอารมณ์พวกนี้เกิดขึ้นเนี่ยหรือแม้กระทั่งความคิด ที่ฟุ้งซ่านผุดขึ้นมานี่ ก็จะพยายามผลักไสมัน พอพยายามผลักไสมันนี่ก็ เสร็จมันเลยนะเข้าทางมันเลย เหมือนพอไปผลักมันก็ติดเลยนะติดหนึบเลย อันนี้เรียกว่าเกิดความยึดติด เป็นการให้อำนาจเป็นการให้พลังมันมันก็เข้ามามีอิทธิพลต่อจิตใจเรามากขึ้น ยิ่งผลักไสมันยิ่งคงอยู่นะ แต่พอตระหนักรู้นะด้วยความรู้สึกตัวเนี่ยหรือเห็นมันเนี่ย มันก็หายไป หรือถึงยังไม่หายก็ มีพิษสงน้อยลง ก็กลายเป็นว่ามันสอนเรานะ สอนเราว่าเนี่ย ไอ้ที่ทุกข์เนี่ยเพราะเข้าไปยึดติด ทุกข์เพราะว่าหลง เข้าไปในอารมณ์ แต่ถ้าเกิดว่า มีความรู้สึกตัวหรือว่าดูมันเฉยๆอย่างที่ครูบาอาจารย์เรียกว่ารู้ซื่อๆเนี่ย มันก็ทำอะไรไม่ได้ แถมยัง สอนให้เราเห็นสัจธรรมด้วยนะว่า สอนอะไรนะสัจธรรมที่ว่าเนี่ยอนิจจังเนี่ย ความไม่จีรังความไม่เที่ยง มันมาแล้วก็ไปนี่ก็ พระท่านใช้คำว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป กลายเป็นของดีไปเลยนะ อารมณ์พวกนี้เนี่ย แทนที่มันจะข่มขี่เรา แทนที่จะฉุดเราให้ย่ำแย่แต่มันกลับสอนเราให้เกิดปัญญา อันนี้เพราะความรู้สึกตัวนะ และเป็นเพราะเมื่อเมื่อมีความรู้สึกตัวเนี่ยและปฏิบัติถูกเนี่ย มันก็จะไม่ไปหาทางปิดกั้น กดข่มอารมณ์เหล่านั้น ยอมให้มันเกิดขึ้น อนุญาตให้มัน ปรากฏขึ้นมาในใจ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะหลายคนที่ ปฏิบัติเนี่ยพอมุ่งจะเอาความสงบเนี่ยนะ ก็พยายามทำทุกวิถีทางนะเพื่อไม่ให้ อารมณ์เหล่านี้รวมทั้งความคิดเนี่ย เกิดขึ้นมาด้วย พยายามบังคับจิตให้ อยู่กับลมหายใจบังคับจิตให้อยู่กับเท้าให้อยู่กับมือ เพราะว่าถ้าไม่บังคับมันเดี๋ยวมันก็จะ ถลายทะเลทะเลถลายไปโน่นไปนี่ หรือปรุงแต่ง ทำให้ใจไม่สงบ แต่ที่จริงเนี่ยถ้าอนุญาตหรือยอมให้มันเกิดขึ้นนะแล้วก็ดูมันเฉยๆมันก็ไม่ทุกข์นะ แต่ก่อนเคยคิดว่าทุกข์เพราะความคิด ก็เลยพยายามไม่คิด พยายามทำแล้วก็ตามเพื่อที่มันจะไม่คิด แต่ตอนหลังพบว่าเนี่ยมันไม่ทุกข์เพราะความคิดหรอกนะ แต่ทุกข์เพราะหลงเข้าไปในความคิด ไปยึดในความคิดนั้น ว่าเป็นเราเป็นของเรา แต่ ถ้าไม่หลงเข้าไปในความคิดนะ มันเกิดขึ้นก็ ยังคงรู้สึกตัวดูมัน หรือใช้ความรู้สึกตัวเนี่ย มันก็ทำให้ไอ้ความคิดนั้นเนี่ยมัน ทำให้ใจเราเป็นทุกข์ไม่ได้ เพราะว่า ไม่ได้เข้าไปเป็น ถ้าคนมีมีคนถามเขาว่าเนี่ยภาวนาแล้วเนี่ยทำกรรมฐานแล้วมีความสุขไหม ช่วยเล่าให้หน่อยนะ ว่ามีความสุขจากการภาวนาอย่างไร เขาบอกมัน ทำความรู้สึกตัวมันให้เขามากกว่าความสุขนะ มันให้ ความอิสระมันทำให้เขาเป็นอิสระ อิสระจากความคิดจากอารมณ์ต่างๆ อย่างที่เขาใช้คำว่าเนี่ยทำให้ชีวิตกลับมาเป็นของผมอีกครั้งหนึ่ง เออนี่มันมีค่ามีความสำคัญนะ ยิ่งกว่าความสงบเพราะสงบที่หลายคน ได้รับจากการปฏิบัติเนี่ย พอสงบ แล้วนี่มันเกิดติดสงบนะ ติดสงบขึ้นมา ติดสงบขึ้นมานี่มันก็ แย่เลยนะ เพราะเวลาความสงบที่ว่านี่มัน มันไม่เกิดขึ้นเนี่ย ก็จะผิดหวัง ก็จะ หงุดหงิด อย่างบางคนโอ้เมื่อวานเนี่ย ทำแล้วดีเลยนะสงบมากเลย แต่วันนี้พอทำเนี่ยมันไม่สงบอย่างเมื่อวาน จะเป็นทุกข์เลยนะ อาจจะทุกข์กว่า ตอนก่อนปฏิบัติด้วยซ้ำตอนก่อนปฏิบัติเออ ไม่สงบขนาดนี้นี่ก็ หรือฟุ้งซ่านขนาดนี้ก็โอเค แต่พอ เคยเจอความสงบ ที่รู้สึกประทับใจ แล้วมัน ไม่กลับมา มันยังฟุ้ง เหมือนเดิม แต่คราวนี้ไม่ได้ทุกข์เท่าเดิมแล้วมันทุกข์กว่าเดิม เพราะความติดสงบเพราะความคาดหวัง แล้วมันไม่ใช่แค่ติดสงบอย่างเดียวนะ มันยังไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงในจิตใจด้วย รวมทั้งไม่รู้วิธีจัดการรับมือกับ อารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น ตอนปฏิบัติก็เกิดความสงบแต่พอกลับไปบ้าน นะมีเรื่องกระทบทำให้ คิดโน่นคิดนี่ หรือทำให้เกิดความหงุดหงิด ไม่รู้วิธีที่จะรับมือกับมันก็ปล่อยให้มันครอบงำ ก็ไปยึดมันหลงมัน กลายเป็นผู้เครียดนะกลายเป็นผู้หงุดหงิด ก็เรียกว่าความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้น อย่างแท้จริง มันแค่สงบชั่วคราวเวลาปฏิบัติแต่พอกลับไปสู่ ชีวิต เดิมๆหรือโลกภายนอกเนี่ยก็เหมือนเดิม อาจจะยิ่งกว่าเดิมเพราะว่า ความติดสงบ มันทำให้ เป็นทุกข์มากขึ้นเมื่อไม่ได้เจอความสงบอย่างที่เคยพบ แต่ถ้าเราทำความรู้สึกตัวนะ แม้ว่ามันจะมีความคิดมีอารมณ์ต่างผุดขึ้นมา แต่ว่ามันก็ทำอะไรจิตใจเราไม่ได้ มันทำให้เกิดอิสระ อิสรภาพขึ้นมา ซึ่งที่จริงมันก็ เป็นความสงบชนิดหนึ่งนะ เพราะพอจิต เป็นอิสระจากอารมณ์ หรือความคิดเหล่านี้แล้วเนี่ย ใจมันก็สงบ แต่เป็นความสงบเพราะรู้ทัน สงบเพราะรู้จักรับมือกับมัน สงบเพราะ ได้เรียนรู้จากมัน ไม่ใช่สงบเพราะ กดข่มมัน ซึ่งบางทีก็มักจะซึ่งบ่อยครั้งมักจะไม่ได้ผล หรือ อาจจะเกิดขึ้นชั่วคราวเวลาปลีกตัวมา อยู่วัดเวลาปลีกตัวออกไปจากผู้คน การทำความรู้สึกตัวมันจึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่านะต่อชีวิตของเรามาก และเราก็สามารถที่จะทำได้ ทุกที่ทุกเวลานะ เมื่อใดก็ตามที่ ใจเราเนี่ยอยู่กับเนื้อกับตัว ทำอะไรเนี่ยมันก็ กลายเป็นการทำด้วยความรู้สึกตัวทำด้วยสติ นะ มันก็มีหลักง่ายๆนะตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่น นี่เป็นหลักง่ายๆถามตัวเองว่าตอนนี้เนี่ย ใจเราอยู่ไหน ถ้าใจเราไม่ได้อยู่ กับเนื้อกับตัวนี้มันก็ไม่ใช่ความรู้สึกตัวแล้วหรือว่าใจเราออกไปเพ่นพ่านข้างนอก แทนที่จะอยู่ที่ศาลานี้ อันนี้ก็แสดงว่าไม่รู้สึกตัวแล้วล่ะ หรือกินข้าวอยู่แต่ใจไม่รู้อยู่ไหน ลอยไปนั่นลอยไปนี่อันนั้นก็เรียกว่าไม่รู้สึกตัวแล้วไม่ได้เรียกว่ากินข้าวอย่างมีสติ มันเป็นเกณฑ์ที่ใช้พิจารณาได้ง่ายๆแล้วก็มันก็เป็นหลักการปฏิบัติ ที่ เข้าใจได้ไม่ยาก เวลาทำอะไรเนี่ยทำด้วยความรู้สึกตัว ซึ่งเกิดขึ้นได้เมื่อเราใจเราอยู่กับสิ่งนั้น หรือใจอยู่กับตัวเต็มร้อย จะทำกันได้ต้องทำทีละอย่าง ถ้าทำหลายอย่าง ใจก็ไม่ได้อยู่กับ สิ่งที่กำลังทำเต็มร้อย นะ ในการที่ใจมันจะอยู่กับเนื้อกับตัวก็ เป็นไปไม่ได้ ทำอะไรทำทีละอย่างไม่ต้อง ทำหลายอย่างพร้อมกัน รวมทั้งไม่ปล่อยใจคิดโน่นคิดนี่ มันก็เป็นการค่อยๆสร้างความรู้สึกตัวแล้วก็เป็นการเจริญสติไปพร้อมๆกันเพราะมันเป็นสิ่งที่คู่กัน สติความรู้สึกตัวนี่มันเกื้อกูลกัน มีสติเห็นความคิด ทำให้จิตหลุดจากความคิด จิตก็กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวก็เกิดความรู้สึกตัวขึ้นมา ได้สติเมื่อไหร่นะ มันก็เกิดความรู้สึกตัวเมื่อนั้น หรือเมื่อเกิดความรู้สึกตัวเมื่อไหร่นะ มันก็หลุดจากอารมณ์ต่างๆ มันไม่ได้แค่หลุดอย่างเดียวนะมันได้เห็นด้วย มันหลุดเพราะเห็น และเห็นแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ได้รู้กายรู้ใจได้รู้ทันธรรมชาติของอารมณ์ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดปัญญา ทำให้เกิดความเฉลียวฉลาดในการรับมือกับอารมณ์หรือจัดการกับอารมณ์เหล่านั้น นั่นคือ ไม่ผลักไสไม่กดข่ม แค่ดูมันเฉยๆถ้าเรา รู้จักทำความรู้สึกตัวนะ ความสงบมันก็มาเอง อิสระ จากอารมณ์ต่างๆมันก็จะเกิดขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆและเนี่ยมันที่ ทำให้เป็นความสงบอย่างแท้จริงไม่ใช่ว่ามันไม่เกิด มันเกิดนะไอ้พวกอารมณ์เหล่านี้ แต่มันทำอะไรเราไม่ได้ มันเป็นเคล็ดลับนะที่เราสามารถจะ รู้ เพราะเราฝึกเราทำความรู้สึกตัวบ่อยๆ เอาเช้านี้เพื่อเท่านี้นะเอากราบพระ